อาชีพที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามเอาไว้นะถือว่าเป็นอาชีพที่ผิดนะเป็นทางมาแห่งบาป ก็มีอยู่ห้าอาชีพนะ ก็อย่าไปทำกันเพราะอาชีพเหล่านี้ทำไปแล้วมันติดลบเป็นทางมาแห่งบาป ค้าอาวุธนะค้าอาวุธ เพราะว่าอาวุธเราก็รู้อยู่ว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะ ก็ที่เกิดสงครามก็อยู่ทุกวันนี้นะก็ผู้ที่นะแสวงหาอำนาจ แต่ก็ช่องใช้อาวุธไปทำลายล้างทั้งทรัพยากร ที่อยู่อาศัยแม้กระทั่งสิ่งที่ทุกคนหวงแหนที่สุดคือชีวิตนะ ก็คืออาวุธเขาสร้างมาเพื่อการทำลายล้าง นะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอาชีพเหล่านี้นะ อาชีพต่อมาก็คือ อาชีพค้ามนุษย์นะ อย่างเช่นการค้าประเวณี หรือแม้กระทั่งการค้าเกี่ยวกับใช้แรงงานมนุษย์ใช้แรงงานหนักเกินไปนะ จนกระทั่งเขาไม่เวลาไม่มีเวลาพักผ่อนเลยอย่างนี้นะ ก็อาชีพต่อมาก็คือค้ายาพิษ นะยายาพิษคงจะเข้าใจว่ายาพิษทำไปเพื่ออะไรนะก็คือไปการทำลายชีวิตของผู้อื่นนั่นเองนะ แล้วก็ค้ายาเสพติดนะยาเสพติดก็เช่นเดียวกันก็การทำลายล้างชีวิตหรือว่าสุขภาพของคนให้เสื่อมโทรมให้ขาดสตินะซึ่งคนที่ขาดสติก็เป็นอันตราย และอาชีพต่อมาก็คือ ค้าสัตว์นำไปฆ่านะ ซึ่งค้านำสัตว์นำไปฆ่าเนี่ยมีเยอะเลยนะในทั้งโลกแหละนะ เพราะว่าหลายๆคนก็มองแค่ว่าสัตว์เหล่านี้ มันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารของเรานะหลายๆท่านก็มีความคิดอย่างนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นหลวงพี่ก็เคยมีความเข้าใจว่าอย่างนี้นะ แต่มาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันไม่ใช่นะเพราะ ผู้ที่ได้เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าเนื่องจากว่าวิบากกรรม นะวิบากกรรมเศษกรรมที่เป็นเศษกรรมแล้วต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำอาชีพทั้งห้านี้ก็ ให้เลิกซะนะใครที่จะคิดจะทำหรือทำอยู่ก็ให้เลิกนะจะไปทำเพราะว่า ทรัพย์ที่เราได้มาเนี่ยมันก็ใช้ประเดียวประดาวแหละนะโดยเฉพาะเวลาในโลกเนี่ย นะอายุมนุษย์ปัจจุบันถัวเฉลี่ยแล้วก็เจ็ดสิบห้าปี เป็นอย่างมาก แต่ว่าชีวิตหลังจากที่เราหลับตาละโลกแล้วมันนานนะมันนานมากๆแหละอย่างเช่นคนที่ต้องไปตกนรกนรกที่ขุมตื้นที่สุดก็เก้าล้านปีหนึ่งวันหนึ่งคืนนะ แต่แล้วโอ้ไม่รู้กี่วันกี่คืนของนรกนะ แค่เราโดนมีดบาดน้ำร้อนลวกสะเก็ดไฟ กระเด็นใส่เนี่ยผมก็สะดุ้งก็ทรมานแล้วนะ แต่นี่ไปอยู่ที่โน่นอ่ะหนึ่งวันหนึ่งคืนเท่ากับเก้าล้านปีนะมันไม่รู้กี่ปีของนรกนะ แล้วก็ มันก็จะมีวิบากกรรมในปัจจุบันด้วยนะวิบากกรรมในปัจจุบันผู้ที่เกี่ยวกับทำค้าชีวิตของผู้อื่นจะอายุสั้นโรคภัยไข้เจ็บเยอะ บางทีจะต้องประสบอุบัติเหตุเพราะว่าทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ที่ร้อน นะเพราะว่าเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น หรือว่าอยู่บนพื้นฐานความเดือดร้อนของผู้อื่นนะ ผู้เราทำอย่างไรเราก็ย่าได้อย่างนั้นเพราะเราตกอยู่ใต้ภายใต้กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นอาชีพทั้งห้าอย่าไปทำแล้วก็บวกกับ พวกอบายมุขนะไอ้อบายมุขในการแสวงหาทรัพย์อะไรบางคนก็คิดว่า มันรวยทางลัดนะ เสี่ยงโชคอะไรขึ้นชื่อว่าการเสี่ยงนะมันไม่ปลอดภัยมันอันตรายนะ เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่าเนี่ย การพนันนะ ผู้ชนะการพนันก็ต้องมีผู้แพ้มีผู้ชนะ ผู้ชนะก็ย่อมก่อเวรนะก็คงไม่เป็นที่รักคนอื่นหรอกนะมันก็มีศัตรูเยอะนะก็มีศัตรูเยอะ ผู้ชนะย่อมก่อเวรแล้วก็ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์นะ กว่าจะได้ทรัพย์มาแต่ละบาทแต่ละตังต้อง สละเวลานะต้องขยันหาต้องขยันเก็บมาโอ้แล้วก็ พอไปเล่นการพนันปั๊บแป๊บเดียวนะ มันจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายขนาดไหนนะแม้กระทั่ง ที่ดินน่ะปกติแล้วที่คำโบราณกล่าวไว้ว่านะ ไฟไหม้บ้านเจ็ดครั้งเจ็ดหนนะ ถึงแม้ว่าทรัพย์สินเงินทองหรือของอยู่ในบ้านนะมันจะโดน ไฟไหม้กลายเป็นขี้เถ้านะ แต่มันก็ยังเหลือนะมันก็ยังเหลือ ที่ดินอยู่นะที่ดินยังไงก็ไฟมันคงไหม้ไม่ได้หรอกนะมันก็ยังเหลืออยู่ แต่ถ้าหากว่าโดนไฟหรือว่าโดนผีการพนันเข้าสิงเนี่ยนะหรือครอบงำที่ดินมันก็ไม่เหลือหรอกนะ นะมันก็ต้องโฉนดก็ต้องเอาไปจำนงจำนอนหรือว่าเอาไปที่ไปขายนั่นแหละมันก็ไม่เหลือนะตรงนี้ ขึ้นชื่อว่าอบายมุขนะอบายไปว่า เสื่อมมุขะไปว่าปากทางแห่งความเสื่อมนะอาชีพเหล่านี้อย่าไปทำเลยนะไม่มีใครที่ ได้ดีเพราะการพนันได้ทรัพย์ได้มามันก็อยู่ไม่นานหรอกมันร้อนเป็นทรัพย์ที่ร้อน เพราะว่าได้มาเนี่ยทรัพย์เหล่านั้นเกิดด้วยความโลภ นะเกิดด้วยความโลภคนก็ใจมันไม่ใส เพราะคนที่ไปเล่นการพนันไม่มีใครที่ไปเล่นแล้วอยากจะอยากจะเสียหรอกมีแต่อยากจะได้กันนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นทรัพย์ที่เจือด้วย ด้วยความวิบัติหรือเป็นอาชีพที่บาปนะ อาชีพทั้งหลายนอกจากอาชีพ ห้าอย่างแล้วก็อบายมุขการเล่นการพนันน่ะ ก็อย่าไปทำอาชีพทั้งนั้นไปทำเถอะก็ถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะนะก็เลย